ก็พี่ก็มาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีใช่ไหมคะมาจากคนจนที่ไม่มีที่ดินทำกินใช่ไหมณวันนี้เราก็ต้องมา ไม่ใช่มาเรื่อง ไม่ใช่เรื่องปากท้องอย่างเดียวใช่ไหมลูก เรื่องปากท้องเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องข้าวของทำไมราคาถึงแพงเรื่องคนตกงานเรื่องคนพิการเรื่องรัฐสวัสดิการ แต่ถ้าว่า พรบตัวนี้ออกมาค่ะไม่ว่าเราเดือดร้อนนั่นอะไรที่ดินที่เราอยู่ในพื้นที่ที่เราทำกินอยู่แล้วเขาก็จะจะจัดตามนโยบายของรัฐเพราะฉะนั้นนโยบายของรัฐทุกสิ่งเนี่ยมันมากำหนดเรา เราเหมือนว่าเราเราก็เป็นพลเมืองเป็นคนในชาติใช่ไหมลูก เราก็ไม่มีสิทธิที่จะพูดอะไรได้เลยเพราะมันเป็นกฎหมายไปแล้ว